ตาปฏิวารังกาตินะติวะรักุตังสังพัสสังโอโนทยามะสาพุโนพันเตสังโคอิมันตาปฏิวารังกาตินะติวะรักุตัง ปฏิคลานหาตุปฏิคลานหาตุปฏิคาเหตวาจัปฏิคาเหตวาจักอีมินาทุเสนะอิมินาทุเสนะการินังการินังอัฐารตุอัฐารตุอัมหากังอัมหากังอีครรตังอีครรตังอิตายะอิตายะสุขายะสุขายะนิพพานายะจะนิพพานายะจะ ข้าแต่พระพิสุสงฆ์ผู้จเจริญข้าพระเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายข้าจีวรผืนพร้อมด้วยบริวารนี้แด่พระพิสุสง์ขอพระพิสุสงฆ์จงรับข้าจีวริตน บริวารนี้พร้อมด้วยบริวารนี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายข้าพเจ้าทั้งหลายรันรับแล้วทรงกลางกระถิน euh. ่น <kur> ด้วยผ้าผืนนี้เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขเพื่อมรรคผลนิพพานแด่ข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดกาลและนานเทิน